สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Ngamcheewa Channel นะคะ และเมนูที่เราจะเสนอในวันนี้ต้องถูกใจคนที่ชอบชาแบบชาแท้ๆ ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นแน่นอนค่ะ ชานำเข้าจากประเทศศรีลังกาค่ะซึ่งกลิ่นของชาเนี่ยจะหอมไม่เหมือนกับชาไทยที่เราเคยได้กลิ่นนะคะเนี่ยมันจะหอมแบบว่ามันเป็นชาที่แบบมันไม่ได้แต่งกลิ่นมันเป็นกลิ่นของชาเองค่ะ ไม่ได้หอมฟุ้งแบบกระแทกจมูกรุนแรงเหมือนกับชาที่แต่งกลิ่นนะคะ แต่มันจะมีความหนักแน่นแล้วก็หอมลึก <laughs> เข้าใจไหมเป็นความหอมที่แบบหนักแน่นแต่ไม่ได้ฟุ้งกระจายแรงนะคะ แต่ว่าเวลาขณะกลืนแล้วก็กำลังกินได้กลิ่นด้วยสำหรับใครที่ไม่รู้จักซีลอนมาก่อนเดี๋ยวลี่จะขออธิบายแบบย่อๆนะคะ ก็คือซีลอนหรือศรีลังกาเมื่อก่อนเคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษค่ะ แล้วชาวอังกฤษพอเข้ามายึดครองก็คิดว่าหาเงินจากศรีลังกาได้ยังไงนะคะ ก็เลยเอากาแฟเข้ามาปลูกก่อน ตอนแรกกาแฟก็ไปได้สวยค่ะ เป็นพืชเศรษฐกิจที่ส่งออกดีของศรีลังกานะคะ แต่หลังจากนั้นไม่นานก็ได้เกิดโรคระบาด ไม่ใช่โควิดนะคะ เป็นโรคระบาดในยุคนั้นค่ะทำให้กาแฟเนี่ยถูกทำลายไปหมดเลยนะคะ จากนั้นไม่นานค่ะ ก็มีคุณเจมส์เทเลอร์นะคะ อันนี้คือจุดสำคัญ คุณเจมส์เทเลอร์นี่แหละเป็นชาวสกอตนะคะ ได้เข้ามาในประเทศศรีลังกาทำยังไงดีที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศนี้ก็เลยเริ่มที่จะปลูกพืชสายพันธุ์ใหม่นั่นก็คือชา กลายมาเป็นชาซีลอนในปัจจุบันค่ะแล้วรสชาติกลิ่นมันต่างกับชาแดงหรือชาไทยตรงไหน อันนี้จะอยู่ใน black tea หรือว่าตระกูลชาดำนะคะ ตระกูลชาดำก็อาจจะงงอีกว่าเอาแล้วชาอัดสำล่ะ ชาอัดสำนั้นมันจะเป็นชาดำแต่ว่าเป็นชาดำของประเทศอินเดีย ส่วนชาซีลอนจะเป็นชาดำของประเทศศรีลังกานะคะ ซึ่งถ้าเกิดแยกย่อยไปอีกมันก็จะมีอีกเยอะค่ะ เอากลุ่มใหญ่ๆก่อน ถุงนี้เดี๋ยวลี่จะขออนุญาตหยิบออกมาให้ดูเลยนะคะ เนื่องจากถุงนี้ลี่เอาไว้ชงกินเอง ชาเนี่ยค่ะ หยิบขึ้นมาหนึ่งหยิบมือ ถ้าเกิดว่าเป็นพวกชาแดงอ่ะมันก็จะแดงติดมือเลยใช่ไหมเนี่ยค่ะ ไม่มีความแดงแล้วก็ไม่ได้มีสีติดมือเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ดูกล้องหลังชัดๆ
ดูชัดๆค่ะ ตรงปกไม่จกตาชานครซีลอนแท้นะคะ เราก็จะจับลงไปอย่างนี้เลย ปกติถ้าเป็นชาแดงขยี้ขยี้แบบนี้มันก็จะติดสีแดงแล้วใช่ไหม แต่อันนี้ไม่มีสีเลยค่ะ
ส่วนประกอบที่ต้องใช้ในคลิปนี้นะคะ แน่นอนว่าเราจะต้องมีชาซีลอนจากศรีลังกานะคะ อันนี้เป็นชาซีลอนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่น ต้องเข้าใจก่อนว่าซีลอนเนี่ยมันจะมีหลายเกรดนะคะ ซึ่งวันนี้ที่เราเลือกใช้จะเป็นซีลอนคุณภาพดีนะคะ เปิดถุงออกมาแล้วหอมไม่มีกลิ่นอับค่ะ ส่วนบางยี่ห้อนะคะที่คุณภาพด้อยลงมากว่านี้เวลาเปิดถุงออกมาค่ะ มันอาจจะได้กลิ่นอับๆของชานิดนึงนะคะ ก็แล้วแต่เกรดที่เราเลือกใช้ค่ะ รายละเอียดนะคะลี่จะแปะไว้ให้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ น้ำร้อนค่ะ เราจะต้องเอาไว้ชักชาซีลอน นมข้นหวานค่ะ วันนี้ใช้ยี่ห้อทีพอตนมข้นจืดค่ะ วันนี้ก็ใช้ของทีพอตนะคะ อันนี้คือส่วนผสมหลักหมดแล้วนะสำหรับรสชาติของคนไทย แต่เดี๋ยวลี่จะชงเปรียบเทียบกับนมสดเมจิให้ดูนะคะ ว่าระหว่างใช้นมสดกับนมข้นจืดอะค่ะ รสชาติมันต่างกันยังไง
ถุงกรองชาก่อนใช้งานครั้งแรกของวันต้องลวกน้ำร้อนทำความสะอาดก่อนนะคะ ช้อนตักชาเราก็จะใช้ช้อนแกงเลยค่ะ เพราะว่าหาได้ง่ายๆมีทุกบ้านอยู่แล้วเนาะ เริ่มจากแก้ว สิบสอง ออนก่อนเราจะตักผงชาซีลอนแท้ Chanakhon หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ จะได้เข้มๆ เทน้ำร้อนจัด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ราดให้ทั่วๆใบชาค่ะ เทสลับไปมา สี่ถึงห้า รอบนะคะ ยิ่งยกสูงชาก็จะยิ่งหอมแล้วก็เข้มขึ้นค่ะ แช่ชาเอาไว้ก่อนเรามาเตรียมนมข้นจืด ยี่สิบมิลลิลิตร แต่ถ้าใครไม่ได้ชอบชาฝาดก็ไม่ต้องพักชาก็ได้ค่ะ ตามด้วยนมข้นหวาน ยี่สิบห้ามิลลิลิตร กวาดนมข้นหวานออกมาให้เกลี้ยงๆหมดถ้วยค่ะ บีบสกัดน้ำชาจะได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ส่วนกากชาใช้ครั้งเดียวทิ้งเลยนะ ไม่ใช้ซ้ำค่ะ ถ้าอยากได้ชาที่มีคุณภาพดีหอมเข้ม เทน้ำชาใส่นมผสมที่เตรียมไว้ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชาซีลอนง่ายไหม เดี๋ยวลี่จะมาชงสูตรนมสดให้ดูนะคะ แก้ว สิบสอง ออนตักชา หนึ่ง ช้อนโต๊ะพูน น้ำร้อน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เทสลับไปมา สี่ถึงห้า รอบเหมือนเดิม เปลี่ยนจากนมข้นจืดเป็นนมสดเมจิ ยี่สิบมิลลิลิตร นมข้นหวานใช้เท่ากันที่ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร บีบสกัดน้ำชาออกมาให้ได้ที่ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร เท่ากัน เทน้ำชาใส่นมผสมที่เตรียมไว้แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเรียบร้อย เดี๋ยวลี่จะมาชิมให้ดูนะคะว่าสองอย่างเนี่ยรสชาติแตกต่างกันยังไง ตักน้ำแข็งพูนแก้ว สิบสอง ออน เทชาซีลอนทั้งสองแบบลงไปได้เลย
รสชาติมันต่างกันอยู่เพราะว่าตอนเทสเนี่ยชิมแล้วนะคะ อร่อยอะอร่อยมาก สำหรับลี่นะคะ ความชอบส่วนตัวลี่ชอบอันนี้มากๆเลยค่ะ ชอบอันที่ใส่นมสดเพราะว่ากลิ่นแล้วรสของซีลอนเนี่ยมันจะแรงนำขึ้นมาเลยนะคะ พอเราดูดเรากลืนเราดื่มเนี่ยเราได้กลิ่นสีรสชาติของซีลอนแบบชัดเจนสุดๆเลยหลังจากนั้นก็จะเป็นนมรองนะคะ แต่แก้วนี้จะเป็นแก้วที่คนส่วนใหญ่ชอบ แก้วที่คนทั่วไปชอบนะคะ ตอนเทสสมัยปีที่แล้วเคยให้ลูกค้าชิม ส่วนใหญ่จะเลือกแก้วนมข้นจืดค่ะ เนื่องจากว่ามันจะเป็นรสชาติสไตล์คนไทย มีความชาแล้วก็มีความหวานมันแต่ไม่ได้หวานมันแบบหวานมันแหลมปี๊ดอย่างนั้นนะคะ ความหวานมันกลมกล่อมสไตล์คนไทย แล้วก็ยังมีรสชาติชาอยู่นะคะ แต่ถ้าเทียบความชัดของชานะเรียกว่าแก้วเนี่ยความชัดของชาเนี่ยมีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนแก้วเนี่ยเหลือแค่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะคะเนี่ยพอดื่มไปหมดคำแล้วอ่ะมันยังจะมีความรสชาติฝาดนิดๆของซีลอนอยู่ในลำคอนานกว่าแบบนี้ แบบนี้พอเรากลืนลงลำคอไปประมาณหนึ่งวินาทีรสของซีลอนเนี่ยก็จะจางหายไปแล้ว แต่แบบเนี้ยค่ะประมาณสามวินาทีนะคะ ที่รสชาติซีลอนน่ะหลังจากกลืนแล้วยังคงอยู่ในลำคอ ซึ่งแบบว่า ก็ต้องเอาไปเลือกกันเนาะว่าใครชอบสไตล์ไหน ไปต่อกันกับแก้ว สิบแปด และ ยี่สิบสอง เลยค่ะ
แก้ว สิบแปด ออนตักผงชาซีลอน Chanakhon หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะ ช้อนแรกตักพูน ช้อนที่สองตักครึ่งเดียวพอ เทน้ำร้อนจัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ราดให้ทั่วๆใบชาสลับกันไปมา สี่ถึงห้า รอบ อย่าลืมยกสูงด้วยนะคะ พักชาไว้แป๊บหนึ่งเทนมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร นมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร บีบสกัดน้ำชาให้ได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร คนน้ำชาซีลอนและนมข้นหวานนมข้นจืดให้เข้ากัน แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ตักผงชาซีลอน สอง ช้อนโต๊ะพูนๆ เทน้ำร้อนจาก สองร้อยมิลลิลิตร ราดให้ทั่วๆใบชา ชักชาสลับกันไปมา สี่ถึงห้า รอบ แช่ชาไว้ก่อนมาเตรียมนมข้นจืด สี่สิบมิลลิลิตร นมข้นหวานปริมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร เกลี่ยนมข้นหวานออกมาให้หมดถ้วย บีบสกัดน้ำชาให้ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เทน้ำชาซีลอนหอมๆเข้มๆใส่นมข้นจืดนมข้นหวาน คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ตักน้ำแข็งแก้ว สิบแปด ออนซ์และ ยี่สิบสอง ออนซ์ จากนั้นเทชาซีลอนที่ชงเสร็จเรียบร้อยแล้วลงไปได้เลย เราจะพิเศษนิดนึงค่ะ ท็อปฟองนมข้างบนให้ดูน่ารักน่ารับประทาน ต้นฉบับไม่ได้มีฟองนมนะคะ อันนี้เอาใจลูกค้าคนไทยเฉยๆค่ะ
อืม อร่อยอะชื่นใจชอบชาแบบเนี้ยชาแบบเข้มๆฝาดๆกินแล้วแบบดีดถึงพรุ่งนี้เช้าเลยค่ะ <laughs> อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปอีกอย่างตอนที่ test สูตรนมสดเมจินะคะคือว่ามันจะมีรสชาติที่แตกต่างจากนมข้นจืดตรงที่ว่าอันที่ใส่นมสดมันจะมีความติดเปรี้ยวนิดนึงค่ะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวแบบฝาดชาจนเปรี้ยวนะคะไม่ได้เปรี้ยวแบบมะนาวนะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวฝาดชาค่ะอยู่ที่ปลายลิ้นนิดนึงหลังจากที่กินนะคะแต่ถ้าเกิดเราใส่นมข้นจืดอะไอรสติดเปรี้ยวนิดนึงนั้นอะมันจะไม่มีนะคะถามว่าทำไมลี่ถึงไม่ใส่น้ำตาลครีมเทียมนะคะเนื่องจากว่าคนที่ชอบกินชาซีลอนก็คือชาที่ไม่แต่งสีแต่งกลิ่นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนที่แบบรักสุขภาพก็ไม่ได้ชอบหวานมันส่วนใหญ่นะไม่ใช่ว่าทุกคนถ้าเกิดว่าใครอาจจะมีส่วนน้อยบางคนนะคะที่ชอบกินชาซีลอนก็อยากได้แบบหวานมันอันนั้นเราก็ค่อยเติมน้ำตาลกับครีมเทียมให้เขานะคะอย่างละหนึ่งช้อนชาค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างอย่าลืมว่าต้องปรับปรุงให้เข้ากับฐานลูกค้าที่ร้านเราเป็นหลักค่ะ
ชาซีลอนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากศรีลังกาสั่งได้ที่เพจชาซีลอน Ceylon tea หรือ ไลน์ แอดชานคร แอทไซน์ ซี เอช เอ เอ็น เอ เค เอช โอ เอ็น ส่งฟรีทั่วประเทศไทยตั้งแต่ครึ่งกิโลแรกเลยนะคะ ใจดีสุดๆเลย ราคาตามแบบที่ขึ้นเอาไว้ในภาพเลยค่ะ
จบลงไปแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามในเพจใหม่นะคะ แล้วก็ YouTube เอาไว้ให้เหมือนเดิมค่ะ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปชาผลไม้นะคะ ว่าการใช้ชาซีลอนทำชาผลไม้ได้ยังไง อร่อยด้วยนะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันค่ะ บ๊ายบาย